ใกล้ได้กินยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้ว
ข้อยถามอิหยังเจ้าแหน่
ทำยัง
เจ้าเป็นคนจังหวัดเลย เจ้ารู้บ่ว่าเป็นหยัง เขาคือตั้งชื่อจังหวัดว่าจังหวัดเลย
เจ้านี่บ่ฮู้หยังซะแล้ว
เหรอ เว้าให้ข้อยฟังดูเอา
คำว่าจังหวัดเลยนะ
อืม
มันมาจากคนเลยฮะนะ
อ๋อ
เขาว่าเอากันดีเอากันเก่ง
ฮะ คนเลยเอากันดีเอากันเก่ง
ฮันเหนียว
โอ้
เด็กเล็กเด็กน้อยในเมืองเลยนะ
อา
ฮู้จักเอากันแต่น้อยพุ่นแนว
โอ้เด็กเล็กเด็กน้อยเนี่ยนะ
ฮันเหนียว
โอ้
เด็กน้อยเกิดมานี่
อา
พ่อแม่เขาสอนไว้เบิดสุคนเลยแนว
สอนว่าจั่งใดอะ
เอาคันใหญ่มานี่
อา
ให้เอากัน
โอ้
ญาติพี่น้อง
เออ
ให้เอากันสุผู้สุคน
อ้าว
เด้อลูกเอ้ยว่าซาน
สอนจั่งซี้เลยติ
ฮันเหนียว
โอ้ คนเมืองเลยสอนลูกหลานจั่งนี้เลยพี่น้องเอ๊ย
ฮันเหนียว
โอ้
ซ้ำนี้ยังบ่พอเด้
มีอีกเหรอเอ้าเว้ามาเว้ามาเป็นจั่งใด
โอ้ ผู้เฒ่า70 80เฮงเอากันดี
อา 70-80เนี่ยนะ
ฮันเหนียวเด็กน้อยเด็กเล็ก
เออ
เพิ่นเฮงเอากันดี
โอ้
แม่นญาติก็เอา
บู
บ่แม่นญาติก็เอา
ว้า
เฮงเอากันดีคัก
โอ้โฮคนเมืองเลยโอ้คือเอากันดีแท้วะ
คนบ้านค่อยเอากันดีวะ
โอ้ นี่แหละเหตุผลหลักๆเลยที่ข้อยเลือกเจ้า <chuckles> เอาเก่งคักอีหลีว่ะ
เจ้าค่อยเอาดีวะ
เออ เออก็เอาดีอยู่ เอาดีคักถึงเลือกไง
ไผดีนำค่อยนะ
เออ
ค่อยเอาเบิด
ว้า เจ้าเอานำเขาอยู่ติ
เอาตัวเนาะ
อา
ก้อยสาวเลย
เออ
เอาเบิดสุคน
โอ้ ตายแล้ว ข้อยบ่แม่นผัวคนแรกของเจ้าแม่นบ่เนี่ย เว้าไปเว้ามาเนี่ย
เอาเจ้าตัว พวกค่อยคนเล็กนะ
เอ้า ว่างหั้นเจ้าคือว่าเจ้าเอาเบิดเมืองเลยอยู่
ที่ค่อยบอกว่า เอากันดีเอากันเก่งนะ
อืม
มันหมายความว่า
ว่า
ดูแลกันดี
อ๋อ
ดูแลกันเก่ง
อื
พ่อแม่เพิ่นปลูกฝังมาแต่เล็กแต่น้อย
ม อ๋อ
ให้ฮู้จักดูแลกัน
อ๋อ
เอากัน
อ๋อ
เขาเลยเอิ้นว่าเอากันดีเอากันเก่ง
โอ้
กับเจ้านะมันคนละเอากัน
อ้าว ก็บ่เว้าให้มันตัดขาดจดปดเนาะเอากันเอากันอยู่หั้นเว้ย ว่านอนนำกันนั่นแหล้วเนาะ
ก็หมายถึงดูแลกัน
โอ้ย มื้อหน้าเว้าให้มันขาดเด้อเว้ากับสายจ๊วดน่ะ ฮ้วย
โอ้ยคิดไปไกลฮอดใดเจ้าอะ
กินข้าว คิดฮอดหม้อข้าวน่ะ
เอากินกินกินจะอีกจักบาทซะบ่
หิวข้าว แน่เอ้า กินกินเดือดแล้วเนี่ย เอากันดีบ่นะ
คิดไปฮอดไสเจ้าอะ